สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้เอ่อเอางูมาปล่อยนะครับ เป็น งูหางแห้มใต้นะครับที่ เข้าบ้านนะครับ เข้าบ้านเพื่อนที่ผมมาพักอยู่ที่อำเภอขนอม นะครับผม งูหางแห้มใต้นะครับ เจอกันในวันงูโลกพอดีเลยนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาเอามาปล่อยนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังเป็น ภูเขาหินปูนนะครับผมซึ่ง เขาก็น่าจะ อยู่อาศัยได้อย่างสบายนะครับ เป็นแหล่งที่เขาชอบอยู่อาศัยพอดีเลย นะครับ นี่นะฮะ ปล่อยตรงนี้เลย ออกไปออกไป ไปดิ ไปแล้วครับผม นี่ งูหางแห้มใต้นะครับผมเป็นงู ในตระกูลเขียวหางไหม้ที่มีสีสันสวยมากๆนะครับผม แล้วก็มีพิษที่เรียกว่าพิษ อ่อนอันตรายนะครับผม ซึ่งโดยปกตินะฮะถ้าไม่มีอาการแพ้เนี่ยก็จะไม่ถึง กับตายนะครับผมแต่ว่าจะเกิดอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรงนะครับ ไปดิ มันก็จะตื่นตื่นหน่อยนึงนะครับอยู่ใน อยู่ในขวดมา วันหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมเจ้าหางแห้มอยู่ตรงนี้นะครับผม เรียบร้อยครับภารกิจโอเคสวัสดีครับ